เฮ้ยมึงเดินเร็วๆตอนนี้กูร้อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้
ไม่มีใครสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรไหม
ไม่เห็น
ไม่มีใครสนใจ
แป๊บ
เราจะไปไหนกันคะ
ถ้าพักสี
เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไป Botanic Garden ค่ะ
ยืนอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อฉันนึกว่าเล่มโยกิมของคือรูปเลย
วิดีโอ
เพื่อนต้อง
ไม่ใช่ถูกแล้ว
ไปกันเถอะเด็ก
เหมือนเด็กเลยแม่ง
ๆมานั่งกันเยอะแยะ
ไม่ทัน
ต้องไปริชมอนด์พาร์ค
ไอ้สัตว์
วีด
เอาพายมาด้วย
โลกแตกอะ
ไอเอ็ด
เออใช่
กระรอกเวน
ต้นเดิมหรือเปล่าตัว
เนี่ยเขาถึงเรียกว่า pineapple เพราะว่ามันลักษณะเหมือนพายเนี่ยสับปะรด
เหรอครับ
ทำอะไรอะ ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะอุ้ยคนนั้นเขานั่งอ่านหนังสืออะ ทำอะไรกันเหรอ
ดูพึ่งดูพึ่ง
สงสัย เขาห้ามขึ้น
เราต้องห้ามขึ้นอยู่แล้วมึงเดี๋ยวไปทำหินตกพัง
เออแต่คนขึ้นอยู่
ก็เขาไม่
ใช่ นั่งก็พังเพลง
นั่งแบบทำงานทำการอย่างมากครั้ง
มันเป็นเป็ด
ก็เหมือนพ่อฉันเลยอะ
บอกเลย
โอ้
สวยค่ะ
ไปกันเลยค่ะท่านผู้ชม
ขอร้อง
พวกบ้านวะเนี่ย
<laughs>